ดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายได้พากันสมาทานพรัตนไตรัยแล้วสำหรับวันนี้ก็อยจะขอพูดเรื่องอนุโลมและปฏิโลมเพราะว่าย้อนถอยหลังไปตั้งแต่ต้นถึงอนาคามีเพื่อเป็นการสำรวจจิตที่การปฏิบัติเรือมาฐานเขาต้องปฏิบัติจำแบบนี้ หรือว่าสำหรับวันนี้หรือขณะนี้เราทำถึงอะไรวันต่อไปที่จะทำต่อก็ต้องตรวจจิตเสียก่อนว่าอารมณ์เดิมที่เราปฏิบัติมันทรงอยู่หรือเปล่าหรือว่าการปฏิบัติเก้าวสูงขึ้นไปก็ต้องกลับหลังมาดูใหม่ถอยหน้าถอยหลังสำรวจอาร,รมณ์จิตว่าจิตที่เราปฏิบัติมาแล้วมันมีความบริสุทธิ์ตามลำดับตามสมควรหรือไม่ หรือว่ามีข้อใดข้อหนึ่งจุดใดจุดหนึ่งที่เรายังบกพร่องอยู่จะได้กรับรุ่อารมณ์จิตให้มันดีให้สะอาดสม่ำเสมอคนก่ผลที่จะพึงได้เมื่อคืนที่แล้วเราได้พูดกันถึงอนาคามีผลตอนนี้ก็กลับมาย้อนถึงต้นว่ากำลังจิตของเราที่จะปฏิบัติเขถึงมากผล อันดับต้นเราก็มาดูโสนดาปฏิผลกันก่อนนี่ต้องย้อนหลังก็มาดูเสมอๆวิธีที่เขาปฏิบัติได้ดีกันจริงๆถ้าปฏิบัติขึ้นไปถึงไหนก็ตามแม้ฌานโลกีอันดับแรกเขาต้องคุมอารมณ์ตั้งแต่ต้นเขาไปถึงระดับปลายอย่างเช่นเราปฏิบัติมาถึงฌานสี่ แต่เวลาเข้าสมาธิจริงๆเขาจับดนชนหนึ่งสองสามสี่ตามลำดับเมื่อชานสี่ทรงได้ตามปกติถ้าเราจะปฏิบัตินาะรูปฌชานก็ต่อจากจุดนั้นขึ้นไปไม่ใช่มาอยู่ๆก็จับปลายมือกันเลยทีเดียวดีไม่ดีปลายก็ไม่ได้ท้ายก็ต้นกับเสียปลายก็ไม่ได้ <c oughs> นี่ต้องถอยหน้าถอยหลังก็เป็นปกติ นี่วันที่แล้วเราพูดเราฟังกันมาถึงอารมณ์ก็อนาคามีกความจริงก็ฟังกันมาหลายวันก็จะไปถึงจุดนี้วันนี้เราก็มาฟังตอนต้นสำรวจจิตดูว่าเรายังมีอารมณ์บกพร่องในอันดับไหนสำหรับพระโสดาปฏิพลพระพุทธเจ้าบอกว่า ต้องตัดสังโยคได้สามสำหรับสังโยคข้อนหนึ่งได้แค่เล็กน้อยเพื <c oughs> ่อสกายติติหมายถึงว่าพิจารณาเห็นว่าสภาพร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่พวกเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราอารมณ์ที่จะทรงในจุดนี้จริงๆก็คือพระอรหันต์สำหรับพระโสดาบันจะมีความรู้สึกท่านบอกว่าพระโสดาบันนี้ มีสมาธิเล็กน้อยแล้วก็มีปัญญาเล็กน้อยเท่านั้นไม่มากแต่ว่าปะโสดากับสกิทาคามีอยู่ในเขต่าที่ศีลสิกขาจำไว้ดีนี่ท่านบอกว่าปะโสดากับสกิทาคามีมีอาที่ศีลสิกขาเป็นสำคัญหมายความว่าเป็นผู้บริบูรณ์ด้วยศีล นั้นถ้าเป็นในฐานะที่เป็นผู้บริบูรณ์ได้สี้นิสจะเห็นว่าสมาธิไม่ไม่หนักหนานักปัญญาก็จะไม่ก้าวมากเกินไปเป็นได้เพียงว่ารู้ว่าเราจะต้องตายความตายมีแน่พระโสดามีความยึดมัน่นไม่แปรผันมีความรู้สึกตัวอยู่ว่าเราจะต้องตายแน่ ฉะนั้นในเมื่อรู้ว่าตัวจะต้องตายจะไม่มีความประมาทในชีวิตคิดว่าถ้าเราจะตายได้เราจะตายไปแล้วความสุขที่เพิ่งมีก็อาศัยพุทธานุสติกรรมฐานธรรมานุสติกรรมฐานสังขานุสติกรรมฐานคือมีความยึดมัน่นยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์อย่างจริงจัง ในเมื่อนักทีพระพุทธธรรมประสงค์แล้วก็ต้องปฏิบัติตนเพื่อกันนำใบโยมินั่นคือทรงสินห้าบริสุทธิ์สำหรับครวัตสำหรับอิสุสมณเองก็มีสินของตัวต้องรักษาให้บริสุทธิ์ไม่ปรารบเรื่องการแสดงอวัตคือเป็นผู้ไม่มีอวัตจะแสดงแล้วก็มีะนิพานเป็นอารมณ์ การที่จะมีสินบริสุทธิ์ได้การมีศินบริสุทธิ์จะควบคุมศินเป็นอารมณ์เรียกว่าศีลานสติกรรมฐานนี่การที่จะมีศินบริสุทธิ์ได้จริงๆไม่ใช่อยู่ๆก็จะมารักษาสินกัน,นเฉยเมื่อสมาทานสิลกันเฉยๆไม่มีกำลังธรรมะสวนเองเขาควบคุมสินทรงตัวอยู่ไม่ได้ นี่ธรรมะที่จครบคุณสมสินได้จริงๆก็คือพรหม,มีหารสีนี่เราก็พิจารณาว่าพรหม,มีหารสีเขาเรามีครบถ้วนไหมถ้ามีพรหม,มีหารสีครบถ้วนสินเราก็บริสุทธิ์สมาธิก็ทรงตัวนี่ศูนย์กลางแห่งการปฏิบัติจริงๆเพื่อศินทรงตัวสมาธิทรงตัวอยู่ที่พรหม,มีหารสี นี่พรมิหารสี่นี่ก็เป็นสมถะอันดับหนึ่งที่จะต้องทรงอยู่เป็นประจำและนอกจากนั้นเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้พรมิหานสี่ของเราบกพร่องแล้วก็ต้องใช้เทวตานุสติกรรมฐานเข้าควบคุมกำลังใจจุดหนึ่งนั่นก็คือฮิลิโลตปะ อีริความอายต่ความชั่วโอตะป,ปะเกรงกลัวผลของความชั่วอันนี้เรียกว่าเทวตาโุสติดต่การนึกถึงบริพานเป็นอารมณ์คิดว่าการตายไปแล้วเรียกว่าความดีที่เราทำทั้งหมดเราไม่หวังผลตอบแทนในชาติปัจจุบัน ไม่หวังผลในการเกิดเป็นเทวดาไม่หวังผลในการเกิดเป็นพรสิ่งที่เราต้องการคือพระนิพพานอันนี้เรียกว่าอบรมสมาตินี่เรากำลังนั่งและถอยหลังว่าเราศึกษากันมาถึงพระนาคามีแต่ความจริงสำนักนี้สอนด้วยอารหัตผลมาตั้งต่ปีที่แล้ววันนี้เรามาทวนกันใหม่ทวนสายสุข,ขาวิปัสสโกชัด นี่มันนั่งพิจารณาดูจิตของเราว,ว่ามรณานุสติกรรมฐานเนี่ยเรากำหนดคิดไว้เสมอหรือเปล่าหรือว่าลืมไปหลายหลายวันจะมีความรู้สึกเสืทีว่าเราอาจะตายก็จริงมรณานุสตินี้ท่านแนะนำให้มีความรู้สึกไว้เสมอว่าเราจะตายเดี๋ยวนี้ ไม่ใช่คิดว่าจะตายวันหน้าวันโน้นไม่ใช่อย่างนั้นคิดว่าเวลานี้เราอาจจะตายให้ใจเข้าแล้วเราอาจจะไม่ได้ให้ใจออกให้ใจออกแล้วอาจจะไม่ได้ให้ใจเข้าความตายมันไม่มีนิมิตเครื่องหมายจะตายเช้าตายสายตายบ่ายตายเที่ยงตายเมื่อเป็นเด็กตายเมื่อเป็นหนุ่มสาวตายเมื่อแก่เอาแน่ไม่ได้ นี่เราคิดถึงความตายกันวันละกี่ครั้งถ้าเราเผอข้อนี้ก็จงป็น,นามใจของเราว่ามันชั่วเกินไปที่ไม่ยอมรับนับถือกฎของความจริงความตายเป็นของธรรมดาเราเห็นกันเป็นปกติคนตายเห็นสัตว์ตายเห็นแต่ว่าเราไม่มีความรู้สึกว่าเราจะตายอย่างนี้ก็แปลว่าเลวเกินไป นี่ใคร่คนพิจรารณาจิตของตนแล้วก็มาใคร่คนถึงพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติว่าเราใช้ปัญญาพิจารณาความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์บ้างหรือเปล่าในความดีที่ท่านปฏิบัติกันได้มานั้นเรานำส่วนใดส่วนหนึ่งมาประพฤติปฏิบัติมาหรือเปล่า ถ้าเราไม่คิดถึงข้อนี้ก็จะประนามใจไปอีกว่าเราเลวเกินไปจะเป็นท่ายของอาบายะภูมิต่อมาก็มาพิจรารณาศินมาเราบกพร่องมรลกเปล่าถ้าเราบกพร่องก็ชื่อว่าเราเลวเกินไปแล้วอันนี้เรามีนรกเป็นที่ไปแน่นอนถ้าบกพร่องไม่ศีน นิ้วก็มองไปดูพมิหารสีซึ่งเป็นจุดหมายจุดกลางที่ทำให้ทุกอย่างทรงตัวว่าเรามีอาการทรงพมีหารสีหรือเปล่าจิตของเรามีความรู้สึกว่าเรารักคนในสัตว์อื่นนอกจากตัวเราเหมือนกับเรารักเราเองก็เลยฐานะดีเขาทั้งหมดเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกัน การประพฤติครังพลาดแต่บ้างเป็นของธรรมดาของปกตุชนดูตัวแม่ว่าถึงพระอนาคามีก็ยังมีครั้งมีพลาดแต่เป็นอารสัยเมื่ออารมณ์เมื่ออาการอย่างนี้เกิดขึ้นกับเพื่อนของเราเราเคยมีจิตคิดให้อาภัยเพราะความรักมรนหรืปล่าหรือให้อาภัยเพราะการทงสายเขามันเป็นในฐานะที่เขายังเป็นมีผู้มีความรู้น้อย มีสติไม่มั่นคงมีปัญญาไม่รอบคอบแล้วเราเคยคิดอิจฉาทิสิญญาบุคคลอื่นบ้างไหมหรือว่ากล่าวเสียดสีเพ่งโทษหรือว่าทำให้เขาไม่มีความสุขมีในตัวเราบ้างเปล่ากรรมใดที่เป็นเหตุเกินมีสัยี่อพึงโลกจะเจ้า,าโลกจะพึงหนีได้ เกิดขึ้นกับเราคนดีเกิดถึงกับเพื่อนก็ดีเราคลายอารมณ์หวั่นไหวได้หรือเปล่าทําจิตวางเฉยได้ไหมในม่นกรรมทั้งหลายเหล่านั้นมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เมื่อพิจารณาตัว่วเราว่าการสีประการนี้มีครบถ้วนหรือว่าบกพร่องคนเราทุกคนที่มีความเดือดร้อนก็ว่าขาดสม,มาวิหารสี่ นี่เป็นดับตนถ้าเาไว้จิตเราครบทนบ้ก,ก็ภพม,มีหารสี่ที่ไหนก็ตามมันมีแต่ความเยือกเย็นมันมีแต่ความสุขสุขทั้งเราแล้วก็สุขทั้งบุคคลที่เนื่องกับเรานี่นี่เมื่อเราพิจารณาถึงภพม,มิหารสี่ว่ามันอาจจะมีบ้างและไม่มีบ้างครบหรือไม่ครบเราก็ไปดูเทวตานนสติกรรมฐาน ว่าฮีรีเราอัตปาไอความอายบาปเป็นงตัวบาปบาปก็คือความชั่วชั่วทางกายโทษทางวาจาโทษชั่วทางใจกายมันไม่ดีพยายามประทุษร้ายต่อคนอื่นเขาลักทรัพย์เขาละเมิดในกามารมณ์วาจามันไม่ดีชอบพูดคำหยาพูกมดเท็จพดกคำหยาพูดโ่าเสียดเพื่อเจือเหลวไหล นี่มันไม่ดีประเภทนี้กรรมไม่ดีทุกอย่างและกำลังใจก็ไม่กันคอยคิดประทุษร้ายบุคคลอื่นได้ตลอดเวลาเป็นอนว่าการทั้งตามที่กล่าวมาแล้วนี้ถ้ามันมีก็แสดงว่าเราไม่รู้จักความชั่วไม่ไอายความชั่วถ้าเราอายความชั่วเราก็ไม่ทำ กลัวผลของความชั่วจะสนองให้เรามีความทุกข์เราก็ไม่พูดนี่การทลายเหล่านี้มีในจิตเราบ้างหรือเปล่าและรมอย่างถึงพระนิพพานเรามีบ้างหรือเปล่าคิดถึงพระนิพพานวันไหนกี่ครั้งนี่เป็นการทบทวนกําลังจิตอันดับต่าถ้าทําได้อย่างนี้ถือว่าต่ําที่สุดในเขตของพุทธศาสนา เมื่อเรานึกถึงความตายเป็นอารมณ์ไม่ประมาทในชีวิตเคารพพระพุทธธรรมระสงค์มีศีลห้าบริสุทธิ์สำหรับกนวาสก็เนงก็มีสิ่งของตัวทรงพองมีหารสี่เป็นปกติมีหิเลและอตปาประจ,จําใจก็มีอุปสมานุสติกรมรมฐานนึกถึงปณิพานเป็นอารมณ์ อารมณ์ถ้าเราทรงได้ขนาดนี้เป็นปกติถ้าเรียกกันว่าประสดูดาปฏิผลเป็นอารมณ์ที่มีอารมณ์ต่ำที่สุดในได้ของความดีในเขตของพระพุทธศาสนาใครควรดูว่าเราทุกคนใครบ้างบกพร่องจุดไหนบ้างอันนี้ต้องจําไว้นะแค่นี้นะมันต่ำที่สุด ถ้าเลวกว่านี้แล้วมันใช้อะไรไม่ได้เลยเลวกว่านี้เป็นเรื่องของสัตว์ในใบย,ยภูมิถ้าเรามีร่างกายเป็นคนก็เพิ่งคิดว่าเราเป็นคนเทียบได้กับสัตว์นรกตายแล้วเราก็เป็นนักสไป,ปนสัตว์นรกไปไ <c oughs> ม่กลับเป็นคนใหม่ไม่ได้ใจของ,งเราต้องปรนนมไม่เสมอ อย่าท่านนองตนว่าเป็นผู้วิเศษคนไหนมีความรู้สึกตัวว่าเป็นผู้ฉลาดพวกคนนั้นก็คือเป็นคนที่โง่บัดซบพวกคลใดพระพุทธเจ้ากล่าวว่ารู้ตัวว่าเป็นผ่านผ่านนี้ก็ไปว่งโง่เพราะพระพุทธเจ้ากล่าวว่าบุคคลนั้นเป็นบัณฑิตเพื่อเป็นผู้รู้ ไอ้คนที่รู้ตัวผ่านมันจับความชั่วของตัวไว้เสมอเจ้าดูจิตวอารมณ์ชั่วไม่นจะเกิดเมื่อไรในเมื่อความชั่วมันจะเกิดขึ้นมาในด้านไหนหาทางตัดนี่บัณฑิตมีความรู้สึกอย่างนี้ไม่เคยมีความรู้สึกตัวว่าเป็นคนดีมองหาความชั่วของตัวให้พบมาหาชั่วพบทำลายความชั่วได้แล้วมันก็ดีเอง นี่จัดว่าเป็นความดีอันดับต้นสำหรับคนที่เข้าถึงพระพุทธศาสนาเพราะเราเรียนกันอันดับสูงนี่เราไม่ไปปะไปปะตายแล้วจะไปไหนก็ช่างอันนี้เราไม่ใช่อย่างเร็วที่สุดตายแล้วเราไปเกิดเ,เป็นเทวดาด้วยผมและมีชาติเกิดจำกัดหนึ่งชาติสามชาติเจ็ดชาติเป็นอย่างมากแล้วไม่ลงอาัยภูมิ นี่ศูนย์แห่งการศึกษาเป็นอย่างนี้แล้วนั้นดับต่อไปข้าอยากกำลังใจเข้าไปอีกนิดว่าสำหรับโลภความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลงพระสดาบันยังมีอยู่ไี่อยู่ในขอบเขตของศีล นี่เราทำลายความโลภได้มีจิตเมตตารกรุณาสงสารคือมีการให้ทานเป็นปกติเป็นการตัดความทสน่ในจิตความโลภก,ก็เราเบาบางรู้บ้างไหมความโกรธเราทำลายพระธรรมนัยของพระมีารสี่เบา, 4, บ,าบางลงไปบ้างไหมเรามีจิตเคยคิดให้อภัยแต่บุคคลที่มีความผิดที่เราเรียกว่าภัยาน ไม่ถือโทษโกรธเขานี่นไม่มีความรู้สึกขึ้นว่าเราโกรธเราอาฆาตแต่พอยับยั้งชั่งใจสรงใจได้แล้วก็ให้ไปไม่ถือโทษโกรธต่อไปอันนี้มีกัเราหรือเปล่าใลความหลงคือมีปัญญาสงึ้นคิดว่าร่างกายนอกจากจะตายแล้วมันก็เป็นปัจจัยของความทุกข์ร่างกายไม่ใช่เป็นปัจจัยแห่งความสุขมันเป็นสมุทฐานแห่งความทุกข์ที่จะพึงมี ถ้าเราหลงไหลไปฝันว่าต้องการร่างกายอย่างนี้อีกเราก็จะพบกับความทุกข์หาความสุขไม่ได้ฉะนั้นเราต้องการหนีร่างกายคือต้องการไปพิภพันเพื่อพ้นจากวัฏฏะอารมณ์อย่างนี้ของเรามีหรือเปล่านี่เราเรียนผ่านกันมาแล้วถ้าไม่มีก็แสดงว่าจิตของเราเลวไปถ้ามีได้อย่างนี้ทรงเป็นปกติ ก็แสดงว่าเราเข้าถึงความเป็นพระสหิทาคามีนี่ต่อไปเราก็ไปเจนนาอีกทีเมื่อเราศึกษากันมาถึงพระอนาคามีก็ามานั่งว่าอนาคามีเนะี่ยต้องมีอารมณ์จิตเข้มแข็งพระพุทธเจ้ากล่าวาาว่าเปรนอาเทยิตยิสิกขามีอารมณ์จิตเข้มแข็งมากไม่ใช่อ่อนแอ หรือว่าอารมจริตของเราทรงอยู่ในกายคตานุสติกรรมฐานก็อสุกกรรมฐานเห็นคนสัตว์วัตถุมีสภาพสกปรกทั้งหมดไม่มีอะไรน่ารักนอกจากสกปรกแล้วสภาพร่างกายนี้เป็นปัจจัยของความทุกข์ไม่มีการทรงตัวเป็นเรือนร่างที่จิตจะเข้าอาศัยโชวคราวเท่านั้นมันทำลายตัวมันอยู่ตลอดวันไม่ช้ามันก็สลา,ายตัว เราตัดความมัวเมาในเพศจนได้ทั้งหมดไม่มีความรู้สึกในเพศอันนี้มีในจิตของเราหรือยังเรายัางบกกร่องก่อนไหนแล้วกับริการที่สองเราตัดปฏิฆะให้คคำว่าปฏิฆะนี่คืออารมณ์เข้าม,ม,ขมาทบจิตกระทบจิตไม่ใช่ความโลภไม่ใช่ความโกรธความเาบียบัติปฏิฆะยังไม่ทันจะโกรธไม่ยังไม่ทันจะเาบาียบัติ พอวาจาเขาเข้ามาประทับจิตในกายกายเขาแสดงเข้ามาประทับจิตว่าแสดงว่าความเป็นศัตรูหรือก่รแกล้งเราเราไม่ยอมรับอารมณ์นั้นทันทีถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของชาวโลกเมื่อเกิดมาในโลกมันยะต้องกระทบอารมณ์สองอย่างคือน,นินทากับสรรเิญถือว่ามันเป็นของธรรมดานินทาเราก็ไม่รับเฉยไม่มีความรู้สึก สั่นเสือนาก็ไม่รับไม่พึงปรารถนาจะถูกนินทาและถูกสั่นเสริญมีจิตสบายสบายคือทรงตัวเป็นเอกคตาลงไม่รับทั้งสองอย่างเห็นว่าคำว่าเห็นคำนินทาว่าร้ายเป็นปกติธรรมดาผ่านไปดได้ฟังคำสัรเสริญก็เพึงนึกว่านี่เขาต้องการเราเป็นทาสเขาจึงสรรเสยยกย่องเรา มันเป็นปัจจัยแห่งความทุกข์เราจะดีเราจะชั่วไม่ใช่อยู่ที่คานิทาแหรือสันเริญมันอยู่ที่เรารวบรวมกําลังใจของเราเป็นสุขตอนนี้อารมณ์ของเราจะส่งตัวทั้งเวลาหลับตาหรือลื่ตาเห็นคนสัตว์วัตถุที่สวยสดงดงามเราก็เบื่อนหน้าหนีรู้ว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันสปกปรกเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์อนัตตา แล้วก็มีจิตไม่สนใจไม่รับสัมผัสใดๆจากคำเรียนธาตุเสนอารมณ์ที่เป็นอิทธารมก็ดีคืออิทธารมในการอารมณ์ที่น่าปราถนาที่ชอบใจอาน,นิธารม์อารมณ์ที่ไม่ชอบใจไม่มีอยู่ในใจของเรามีอารมณ์จิตเป็นสุขอารมณ์อย่างนี้ถ้าส่งตัวถือว่าเราเป็นพระอนาคามีนี่เป็นการอนุโลมและปฏิโลมในการปฏิบัติประรมฐานเขาต้องทําแบบนี้ ฟังแล้วก็น,นำไปคิดใก่ควรคพิจารณาให้จิตมันทรงตัวตลอดวันทั้งเวลาลืมตาและหลับตาจึงจะใช้ได้และพิจารณาว่าใจของเราทรงได้อันดับไหนเราทรงพระโสดาบันได้หรือยังเป็นพระสิกทาคามีแล้หรือยังเป็นพระอนาคามีได้แหรือยังถ้าโสดาบันยังไม่ได้จงตั้งใจไปในรกตามความประสงค์ ถ้าเรต่อต้นนี้ไปพระบรรดาพ,พุทธดันพุทธบริษัททั้งหลายพายกันสั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรู้ลมห้ใจเข้าออกใช้คำภาวนานและพิจารณาตามอธิยาสายที่กว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา